สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่แอป MaOov นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมครบรอบ สอง ปีนะครับ ก็เปิดให้แลกตั้งแต่ช่วง สองทุ่มนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งแลกไปนะครับ ก็คือจะได้อ่าสองบาทนะครับ แลกเวลาสองทุ่มนะ ตอนนี้ก็ยังแลกได้นะครับ ผมก็เพิ่ง กดแลกไปนะครับ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะ ตัวนี้เนี่ยใช้สองคะแนนนะครับ ใช่ไหมสองคะแนนอ่ะ ใช้ ใช้สองคะแนนเท่ากับสองบาทนะครับ ก็มาแลกกันนะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยส่วนใหญ่ ตอนนี้เนี่ยไอ้แลกหนึ่งบาทเนี่ยไม่ค่อยทันละ ผมก็เลยอาหารมาแลกพวกเอ่อยี่สิบบาทนะครับ ก็สะสมตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งสำเร็จนะ อ่ะอ๋อมีเพื่อนมาคอมเมนต์อ่าแอป MaOov นะครับ ก็ มีแลกสองแต้มสองบาทอ่ะ อ่าตัวนี้เนี่ยผมก็มีเงินเข้าแล้วในส่วนของอา MaOov นะครับจำนวนยี่สิบบาทที่ถอนไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเข้าอ่าตั้งแต่สิบแปดชั่วโมงที่แล้วนะครับ เข้าช่วงตีสองนะ ก็ใช้เวลา การถอนเนี่ยก็สามวันนิดๆนะครับ ในส่วนของ MaOov นะ อ่ะการหาคะแนนก็อย่างที่ว่าไปนะครับ แล้วก็เปิดเริ่มเดินทางนะครับ วันหนึ่งเนี่ยมันจะได้อ่าหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แต่ว่าผมเปิดอีกเครื่องหนึ่งนะอ่ะเห็นเครื่องนี้ยังไม่ได้เปิดก็คือไม่ใช่ว่าผมไม่กดนะ ผมกดเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหลักฐาน อ่ะแต่ละวันเนี่ยผมกดเล่นทุกวันนะครับ อ่ะวันนี้วันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่เก้านะ แต่แต่ว่าตัวนี้มันยังไม่ได้ แต่ว่าดูประวัติย้อนหลังนะครับ วันที่อ่าวันที่แปดนะครับอ่ะหนึ่งร้อย วันที่แปดวันที่เจ็ดวันที่หกนะครับ ได้ที่ละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะ อ่ะวันที่ห้านะครับอ่ะวันที่สี่ ตัวนี้เนี่ยก็คือมันได้ครบนะครับ แต่ว่าผมอ่าสองรอบนะครับอ่ะตัวหนึ่งไปเชียงคานหนึ่งไปอุดร อ่ะก็ได้คะแนนอ่ะแบ่งเป็นสองรอบนะครับเนี่ย ก็เฉลี่ยหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะได้เยอะกว่าในส่วนของการรับคะแนนพิเศษอ่ะตัวนี้เนี่ยสิบแปดเอ้ยสิบเก้าบวกกับแปดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนคะแนนพิเศษอ่ะก็อ่ายี่สิบเอ็ดก็ประมาณนี้ อ่ะตอนนั้นก็ได้หนึ่งร้อยนะครับ คือผมกดเล่นทุกวันนะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย คนที่สมัครใหม่เนี่ยมันจะมีที่ให้ใส่โค้ดนะครับ ถ้าเรากดข้ามเนี่ยมันก็จะไม่ได้คะแนนอ่าใส่โค้ดเนี่ยจะได้ อ่าสามร้อยคะแนนนะครับ หรือคิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณสามบาทนั่นแหละ อ่ะตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแลกอ่าตัวหนึ่งบาทละ คือแลกไม่ค่อยทันนะ ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยสิบครับ คือเข้ามาประมาณสิบห้าวิเนี่ยสิบวิก็หมดละ คือแทบจะยังไม่ได้กรอกอะไรเลยก็หมดละ ก็ประมาณนี้แนะนำนะครับ แล้วก็สะสมใช้เวลาประมาณยี่สิบวันนะครับ ก็จะได้ถอนตัวนี้นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยถามว่ากินแบตไหม มันก็ปกตินะ ผมมองว่ามันไม่กินเยอะนะครับ มันก็กินระดับปกติ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้มาแลกกันนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ